หลายๆ คนครับคงจะสงสัยครับ การเก็บรักษาพันธุ์มันสำปะหลังช่วงฤดูแล้งครับ ว่าจะผ่านแล้งได้บ่ครับ เป็นช่วงนี้ครับ ก็ผมก็ตอบไปเลยครับว่าการเก็บรักษาพันธุ์มันสำปะหลังช่วงฤดูแล้งครับ 2-3 เดือนเนี่ยก็ถือว่าเสี่ยงครับ สำหรับมันสำปะหลังครับ บางสายพันธุ์นะครับ บางสายพันธุ์เขาก็บ่สามารถที่จะทนแดดทนร้อนได้ขนาดนั้นครับพี่น้องครับ สำหรับมันสำปะหลังแปลงนี้ครับพี่น้องครับ ผมใส่พันธุ์มันสำปะหลัง 10 เดือนพี่น้อง แล้วก็การเก็บรักษาพันธุ์มันสำปะหลัง ผมจะบ่มีการรดน้ำพี่น้อง การเก็บรักษาพันธุ์มันสำปะหลังแบบที่ผมทำครับพี่น้องครับ ก็ถือว่ามาแบ่งปันครับพี่น้องครับ สำหรับเกษตรกรมือใหม่หรือมือเก่าครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีครับ ก็ไม่มีหลายวิธีครับพี่น้องครับ ในการเก็บรักษาพันธุ์มันสำปะหลังครับ ก็บางคนก็เก็บได้จนถึง 3 เดือน 4 เดือนเลยก็มีครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ สำหรับแปลงนี้ครับพี่น้องครับ พันธุ์มันสำปะหลังอ่ะค่อนข้างที่มีอายุน้อยครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ ผมใช้วิธีในการเก็บ ใส่รถไถครับพี่น้องครับ ไถปุ๊บ แล้วก็เอาพันธุ์มันครับ ก็มาเสียบลงดิน แล้วก็กลบไว้ครับพี่น้องครับ มันสำปะหลังครับ เขาจะปรับตัวเองโดยอัตโนมัติครับ เนี่ยครับ หลังจากที่เฮาปักดินไว้แล้วพี่น้องครับ เฮาเอาดินครับ กลบไว้เรียบร้อย กลบท่อนพันธุ์เรียบร้อยครับ เพื่อรักษาความชื้นพี่น้อง หลังจากนั้นครับ มันสำปะหลังครับ เขาจะปรับตัวครับพี่น้องครับ นั่นคือเขาแตกยอดออกมาทันทีครับ นี่เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ดีที่สุดครับ ถ้าเขาแตกยอดแบบนี้ครับพี่น้องครับ นั่นคือเขาจะรักษาท่อนพันธุ์เฮาครับ สิบ่ให้เหี่ยวครับ บ่ให้แห้งเกินไปครับพี่น้องครับ สำหรับพันธุ์มันแปลงนี้ครับ เกือบ 2 อาทิตย์ครับ ที่หลังจากที่ถอนออกไปแล้วครับ ก็ยังคงสภาพค่อนข้างที่จะ 100% อยู่ครับ เนี่ยครับ ก็ยังคงสภาพอยู่ครับ นี่ครับ บ่ต้องไปซีเรียสพี่น้อง ในการเก็บรักษาพันธุ์มันสำปะหลังครับ กับบางคนก็ซีเรียสครับ เพราะว่าการที่เฮาคิดหลายก็ค่อนข้างที่จะเป็นกังวลครับ เพราะว่าการเก็บรักษาพันธุ์ช่วงนี้ครับ มันเป็นช่วงฤดูแล้งพี่น้อง นี่แหละครับ เป็นช่วงฤดูแล้งครับ ถือว่ามันเสี่ยง เนี่ยครับ ถ้าบ่มีแหล่งน้ำก็ถือว่ามันก็หนักครับพี่น้องครับ ในการที่จะเอาน้ำมาจากบ้านครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ วิธีนี้ครับ ผมใช้มาได้หลายปีแล้วครับพี่น้องครับ ใช้มาหลายปีแล้ว บ่มีปัญหาครับ ก็สามารถที่จะจนถึงไอ้เมษาพฤษภาได้สบายๆ ครับ กับพันธุ์มันสำปะหลังก็เสียหายค่อนข้างที่จะน้อยครับ บ่แม่นว่าบ่เสียหายครับ เสียหายแน่นอน 100% ครับ แต่ว่าเสียหายน้อยครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ ทั้งแปลงครับ จะใช้วิธีเดียวกันหมดครับ ก็ในการที่ประกบข้างเอาพี่น้อง โดยที่เฮาบ่ต้องเอาเฮ็ดเป็นแบบเป็นวงกลมใส่กันหลายๆ มัดครับพี่น้องครับ นั่นแหละคือถ้าเฮ็ดแบบนั้นครับ ก็ถือว่าผิดวิธีครับพี่น้องครับ สำหรับมันช่วงหน้าแล้งครับพี่น้องครับ เฮาต้องเฮ็ดให้เพื่อให้มันสำปะหลังเฮาครับ เพื่อจะระบายอากาศ ระบายความชื้นครับ ความร้อนครับ ออกจากมันสำปะหลังช่วงที่กลางวันครับพี่น้องครับ ที่มีแดดครับพี่น้องครับ สำคัญครับ เนี่ยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีครับ ก็ถือว่ามาแบ่งปันครับ บอกพี่บอกน้องครับ ก็เป็นแนวทางครับ สำหรับเกษตรกรที่เป็นมือใหม่ครับ ก็จะได้ไปปรับใช้ในแปลงของตัวเองครับพี่น้องครับ กับบางคนครับเขาก็มีวิธีการเก็บที่ค่อนข้างที่จะดีครับ พี่น้องครับ การเก็บรักษาพันธุ์มันสำปะหลังครับ ก็ถือว่าก็ค่อนข้างที่จะสำคัญครับ เก็บจั่งใดครับ เพื่อจะให้รอดแล้งครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักครับ เพราะว่าพันธุ์มันสำปะหลังครับ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นของมีค่าแหละพี่น้องครับ ถือว่าเป็นต้นทุนเฮาครับ มันสำปะหลังครับที่เป็นท่อนพันธุ์ครับ เพราะว่าถ้าเฮาเก็บไว้แล้ว ถ้าเฮาบ่สามารถที่จะเอาท่อนพันธุ์ชุดนี้ไปปลูกได้ นั้นว่าต้นทุนเฮาจะเพิ่มขึ้นครับพี่น้องครับ นั่นคือการซื้อพันธุ์มันสำปะหลังมาใส่แปลงครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ การเฮ็ดมันสำปะหลังพี่น้องครับ ต้นทุนครับเป็นสิ่งที่สำคัญครับพี่น้องครับ การทำมันสำปะหลังครับ ก็หลายๆ อย่างแหละครับ ถ้าเฮาสามารถที่จะลดได้ครับ ก็บ่แม่นว่าเฮาสิลดเอาจนว่าบ่เฮ็ดหยังเลย ก็มันก็บ่แม่นล่ะครับ การลดต้นทุนก็มีหลายวิธีพี่น้องครับ การลดต้นทุนในการเฮ็ดมันสำปะหลังครับ ก็บางคนก็หนักปุ๋ยครับ สำหรับผู้ที่เพิ่นมีเงินครับ ก็ใส่ปุ๋ยทางดินทั้งปุ๋ยทางใบครับ ก็ผลผลิตก็ค่อนข้างที่จะได้หลายครับ เพราะว่าเขาเน้นการปรับปรุงบำรุงดินครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรครับ พี่น้องครับ ก็การปรับปรุงบำรุงดินพี่น้องครับ ก็เป็นสิ่งสำคัญครับ ถ้าดินเฮาดีครับพี่น้องครับ ก็ปลูกอิหยังก็งามครับพี่น้องครับ เอาง่ายๆ ครับ ถ้าดินเฮาดีครับ บางครั้งครับ แปลงที่เฮาเพาะปลูกครับพี่น้องครับ ปลูกมาหลายปีครับ นั่นบ่เคยปรับปรุงบำรุงดินครับพี่น้องครับ นี่ครับ ให้ดินครับเสื่อมสภาพครับ เร็วกว่าปกติพี่น้อง แล้วผลผลิตก็ลดลง โดยที่เฮายังบ่ฮู้ตัวอีกพี่น้องว่าผลผลิตเฮาลดลงขนาดใดครับ แล้วมันสำปะหลังครับ ที่เฮาได้มาครับ เปอร์เซ็นต์แป้งครับ หัวก็น้อยครับ บางคนก็ว่าหัวยาวครับ คือบ่ใหญ่จักเทื่อนะครับ คือดินพี่น้องเห็นบ่ครับ นี่ครับ ถ้าดินทรายครับ ดินล้วนทรายครับ ความอุดมสมบูรณ์ของ สารอาหารในดินครับ ค่อนข้างที่จะต่ำนะพี่น้องครับ ดินล้วนปนทรายนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ ก่อนปลูกพี่น้องเป็นสิ่งสำคัญครับ นั่นก็คือเฮาจะต้องเอาขี้วัวอัดเม็ดครับพี่น้องครับ หรือว่าเป็นขี้ไก่ครับพี่น้องครับ มาปรับปรุงบำรุงดินครับก่อนปลูกครับ นี่ครับเป็นสิ่งที่สำคัญครับพี่น้องครับ หรือบางคนบ่มีครับ ก็เป็นกากอ้อยกากมันสำปะหลัง อันนี้ก็ได้หมดครับพี่น้องครับ นี่ครับ หลังจากนั้นเฮาก็มาไถกลบครับ เพราะว่าถ้าเป็นกากอ้อยหรือกากมันสำปะหลังครับ ถ้าเฮาบ่ไถกลบ บ่รีบไถกลบก็ช่วงหน้านี้ครับ ก็มีลมฤดูแล้งครับ ก็ปลิวครับ ก็เป็นฝุ่น ก็สามารถที่จะเอาออกจากแปลงเฮาก็ค่อนข้างที่จะเสียหายครับ สำหรับเฮาซื้อมาครับ เป็นพวกกากมันหรือว่าเป็นกากอ้อยครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณครับพี่น้องครับ ที่เข้ามารับชมครับ นี่แหละครับ สำหรับคลิปหน้าครับ ได้พ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพี่น้องครับ